ฝั่งนี้ตะวันตกครับ ตะวันลับขอบฟ้านะครับ นี่ครับแผนมาฝั่งนี้ครับนี่ครับ ฝั่งนี้พระจันทร์ขึ้นแล้วครับนี่ครับ พระจันทร์ครึ่งดวง นี่ครับ นี่ บรรยากาศทางเข้าบ้านครับนี่ครับ เสร็จหมดแล้วครับของคนอื่นครับ เหลือแค่ของเรานะครับกับยายนี่นะครับ กับคุณยายนี่นะครับนั่งอยู่ครับนี่ครับ เกี่ยวข้าวอยู่ครับ ครับบรรยากาศครับ บ้านอยู่นู่นครับ ต้นไม้เยอะๆนู่นนะครับ นี่ครับแปลงนี้ครับ ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าเสร็จไปแล้ว คราวนี้ข้าวเหนียวครับ จากตรงนี้นะครับจากตรงที่แม่ยืนอยู่นี่ครับ ลงไปถึงนู่นเลยครับ ถึงนู่นเลยครับฝั่งนู้นเลย ฟากนู้นนะครับฟากต้นไม้ไปนู่นอีกครับ แค่นี้นะครับ